ก็สวัสดีนะผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็อีเวนต์อัปเดตสักทีนะอัปเดตเมื่อเวลาเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งเข้าออกไปรอบหนึ่งนะตอนบ่ายโมง56นาทีตอนนี้ก็บ่ายโมง58นาทีนะครับ ก็เกมได้ทำการอัปเดตอีเวนต์ใหม่ขึ้นมานะอีเวนต์อะไรวะ รับตัวละครสุดฮิตลูกอมดาวกับลูกอมดาวนะครับ แล้วก็มี mega jackpot ด้วยเนาะ นะครับ กิจกรรมการเล่นคืออะไรวะ อีเวนต์กดลูกอมดาว อย่าพลาดอ่าฮะ รับสูงสุด 1,500 ลูกอมดาว ประกาศยังไม่มานะ ประกาศยังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูลูกอมดาวกันเลยเป็นอีเวนต์ลูกอมดาวนะ ใช่ผสมจะ mega jackpot ใช่ไหม โอเค ตัวละครอะไรมาบ้างวะ เท่าที่เห็นในภาพอ่ะก็มีชาละวันเนาะ ดาร์คเลนแล้วก็ลิลิที่ถูกปลุกนะครับ ซึ่งในดีนี้เราไม่มีชาละวันแล้วก็ไม่มีลิลิที่ถูกปลุกด้วยนะไม่มียังไม่มีนะ <coughs> อ่ะก็จะมีนี่ฮะ อัญมณีบวก8 status เนาะ100,000ลูกอมดาวบวก6 status 70,000ลูกอมดาวนะครับดาร์คเลนครับ 80,000เนาะ ดีที่เราปิดมาแล้วดาร์คเลนชาละวัน 70,000 ลิลิที่ถูกปลุก 60,000 อุปกรณ์ทีมแบบ super dimension 55,000ดับสปาย 40,000 แกมเหล็กกักขัง 40,000 ประมาณนี้ ถามว่ามีร่วมดาว 130,000จะแลกอะไรหรอ น่าจะชาละวันแหละว่าลิลิถูกปกไม่อยากได้เนาะ ลิลิถูกปกไม่อยากได้นะครับพอมี AD ที่มีอยู่แล้วเนาะน่าจะชาละวันนั่นแหละนะน่าจะได้ชาละวัน น่าจะอย่างนั้นนะครับ ส่วนจี้เครื่องรางสิ่งที่จี้เครื่องรางที่ไม่มีใน ID นี้นะครับก็ จะมีแค่กับดัก spy แล้วที่ยังไม่มี ถามว่าจะเอาไหม นั่นน่ะสิเอาดีไหมอ่ะดูไปดูที่ฮิตครับ โอ้ยมีซีโร่ มีซีโร่มาเนาะมีซีโร่เมอร์คิวรีตัวไหนวะ ไว้มอร์กาน่าซีโร่ครับผม เป็นตัวที่อยากได้มากๆเลยเดี๋ยวไปกดให้ ID ลองดีกว่าซีโร่มีซีโร่นะครับมีเมอร์คิวรีมีไว้มอร์กาน่ามีจอย ให้การ์ดสุดฮิตคืออะไรวะ เอสบวก แล้วอมดาว วัด สุดฮิตเป็นไงอะ ลองไหม เดี๋ยวให้ลองหมวกครับผม ที่เครื่องรางก็จะมีอะไรวะหมวกสงกรานต์นะครับแกไม่ได้ตัวหานะอุปกรณ์ที่แบบกระโดดครับ แมวกรจ็อกตี้เนาะ ส่วน buff ก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่อยากอ่านอะไรมากมายอีเวนต์ครับ อีเวนต์ก็ ราคามันถูกกว่าเดิมเปล่าวะ การขยายช่อง เหมือนเดิม ไอเทมจำกัด 29 บาทครับ29 บาทก็ 1,000 ลูกอมดาว 10,000 1,000 ถึง 10,000 อะเนาะ ก็น่าจะได้1,000 ลูกอมดาวแหละนะน่าจะได้อย่างนั้นแล้วก็การ์ดตัวละครสุดฮิตฮะ10ตัวละครสุดฮิตตัวอะไรบ้างคือประกาศยังไม่มาเว้ย ประกาศยังไม่มามายังประกาศถอยที ก็ยังไม่มา โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตรีเกมอีกรอบหนึ่งนะถ้ารีเกมอีกรอบไม่มาคลิปนี้ก็จะลงมาเลยนะสำหรับคนที่มาดูหรือคนที่เปิดเข้าเกมทีหลังก็น่าจะมีประกาศขึ้นนะครับน่าจะมีประกาศขึ้น ถ้ามีประกาศขึ้นก็จะง่ายหน่อยคลิปนี้ก็ลงเร็วๆนะไม่มีอะไรมากนะฮะ น่าจะกดเอาชาละวันครับผมน่าจะก็จะกดเอาชาละวันหนึ่งตัวส่วนจี้ข้างหลังไม่เอาครับไม่เอาเลยเนาะ ไม่เอาเลยดีกว่า กับดัก spy เท่าที่เห็นมาคือเอามาก็ไม่ได้ใช้อะไม่ได้ใช้อะไร นะเอามาก็ไม่ได้ใช้อะไร โอ้29 บาทเหรอวะ 1,000 คูณ 3เหรอ คือ 3,000 รวมดาวใช่ไหมอย่าลืมไปซื้อกันนะฮะคุ้มนะน่ะ29 บาทอ่ะเดี๋ยว ให้เติมเดี๋ยวจบเดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จเติมเลย29 บาทคุ้มอยู่คุ้มอยู่ โอเคมันจะมีอันนี้ด้วยนะ ไอ เทมจำกัด login และ merge land login เล่นแผนที่โลก merge login สร้าง landmark 5ครั้งง่ายอยู่ login ชนะ merge แผนที่ merge login ชนะแผนที่โลกไม่ยาก เขาบอกว่าจะมี survival มี survival เข้ามาใหม่ใช่ไหมเออไม่ใช่อันนี้ survival ไอแผนที่เกาะโจรสลัดอะไรสักอย่างอ่ะคือ อย่าให้มันเป็นเพศประจำวันเลยคือเหนื่อย โอ้โหมาจริงด้วยนี่ไงนิวคือมึงมาอีกแล้วเว้ย น่าจะเป็นอีเวนต์การเล่นอะไรหรือเปล่าอีกหรือเปล่าเนี่ยโคตรน่าเบื่อเลยเออประกาศมายังอีก ประกาศยังไม่มาอีก <coughs> อยากรู้ว่ามันจะมี buff หรือเปล่าประเด็นอ่ะใช่ไหม น่าจะมี buff แหละตัวละครตัวที่มันแจ้งเนี่ยน่าจะมี buff อยู่นะ ชาละวันครับปลดประดานมากๆชาละวันก็มีแล้วนะมีใน ID รองกันชาละวันส่ง2 ID แต่ ID หลักยังไม่ได้ทำไง ID หลักตอนแรกมันมีอันนี้ไงมีเฟรกับจีคอและไฮคือตอนแรกก็มองว่าเออมันไม่จำเป็นต้องใช้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ เลยไม่ได้ทำอีเวนต์ชาละวัน คนเข้าผ่านกันเยอะเจ้าชาละวันแบบตอนนั้นที่คนเข้าผ่านกันคือเอ้ย skill มันก็ซ้ำๆซากๆแต่พอถึงเวลาจริงๆตอนมาเลยหลังรอบแรกก็มีคนหากันเยอะอยู่กันนะส่วนตัวนี่ก็หาเหมือนกันแต่ว่าหาให้ ID รองไม่หาให้ ID หลัก โอเค เรา <coughs> คือประกาศ มันจะมาเมื่อไหร่ครับทุกคนประกาศมันจะมาเมื่อไหร่ โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตแลกนี่เลยละกัน เพื่อเป็นการเอาให้ดูว่าอ่ะแลกจริงๆนะ จะแลกชาละวัน1ตัวนะครับ ตรงไหนวะรวมดาว จะแลกเป็นชาละวัน1ตัวนะ 70,000ลูกอมดาวนะครับ อ้าวตรงไหนวะ แลกชาละวันจริงฮะ1ตัวเอาไปเลยครับ ถามว่าอยากได้ไหมก็มีก็ดีนะ ถือว่าเป็นรางวัลที่เราเล่นสะสมลูกอมดาวมา ก็ดีอ่ะเอาชาละวันไป1ตัวครับแลกเลยครับปึ้ง เสร็จแล้วก็จะแลก ไอ้นั่นน่ะ100ลูกอมดาวอ่ะ อยู่ไหนวะฮิตปะ สุดฮิตลูกอมดาวครับคืออะไรไม่รู้อ่ะแลกไปก่อนแล้วกัน ฮึบโอ้โหเจ้าชายหลุยคือมีแล้วเว้ย โอ้โหแลกได้ครั้งเดียวด้วย โอเคเราได้ชาละวันมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปอัพชาละวันแล้วก็จัดใส่เด็กเลยครับ โอเคแสดงว่ามี buff นะขึ้นว่าอีเวนต์อย่างเงี้ยน่าจะมี buff ขออนุญาตไม่เล่นให้ดูเนาะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปเพื่อให้คลิปลงเป็นคลิปแรกๆของเซิร์ฟ ได้ลงหรือเปล่า แรกๆจริงหรือเปล่า เอาเลยอัพดีวะเจ้าชายอาร์เธอร์อยู่ไหนอะมานี่ <coughs> แล้วก็นี่ฮะตัวสีหงสีขาวไม่สนใจอะใส่ไปเลย น่าจะมี buff อะเดี๋ยวเอาสัก29ก่อนแล้วกันโอเค29ป่ะ720,000 24ก็ถือว่าสวย 1.5 โอเค เสร็จแล้วก็เอา เนี่ยเอาเชอรี่ใส่เข้าไปเชอรี่จะมี A บวกเปล่าวะเหมือนจะมีไหม ไม่มีหรอไม่เป็นไร เอาพวกการ์ดคูณ2ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ให้ได้29โอเค ก็อัพประมาณ800,000 900,000อัพล้านหนึ่งอ่ะการไปหนึ่งอ่ะประมาณนั้น โอเค โอ้ยังไม่29ยังอีก นะพอก่อนนะ จบที่29นี้ โอเคแล้วก็เอาไปใส่อัญมณี <coughs> เห็นไหมเรามีดาร์กเลนเราขาดแค่ลิลิธที่ถูกปลุกตัวเดียวอ่ะคือขาดแค่ตัวนั้นตัวเดียวจริงๆก็คือครบแล้ว ชาละวันตัวยังไม่สำคัญนะใส่อ1แล้วกันอ1ดีไหมหรือว่าคุมเต๋าบวก6เหลือกี่อันวะเหลือเยอะอยู่เอาคุมเต๋า6ดีกว่า เออ ใส่แล้วใส่เป็นไกด์ <laughs> สามเหลี่ยมไกด์ โอเค แล้วจะใส่ deck เนี่ยฮะเราไม่ใช่นาเดียไม่ใช่ deck นี้ deck นี้ฮะ แล้วทนตัวธรรมดาคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะส่วนมากที่เล่นด่านโลกสามารถเล่นตัวนี้ไม่ก็ดักไดออนนะ2ตัวแค่นี้แหละนะครับ ชาละวันคือมันตัวที่โหดนะแต่มันค่อนข้างเก่าแล้ว แต่มันดีตรงดีที่มีสไลโล่นะโหมันจัดอะไรให้เราเนี่ยติดตั้งตามเขาไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นหมวกป้องกัน หมวกป้องกันขอเป็นออฟกู้ หมวกป้องกัน มันใส่นี่ให้เราเลยเหรอแค่เหลือเครื่องย้ายดีเหรอวะ โอลิมปิก4ช่องหน้าหลังมัน ไม่เอาอ่ะ สมมติเขาใส่ชาละวันเขาใส่อะไรกันวะ ใส่ไอ อ่ะใส่หมีโจร อ่าฮะแล้วก็ใส่ ถุงมือเททัน <coughs> แล้วก็ใส่ป้องกันอีกสักอันหนึ่ง จี้ใหม่ก็น่าสนใจนะ หัวรับตกตรงหัวมุม ใส่ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวไปดู ไอ้อะไรหรอ win rate ของเซิร์ฟไทยนะชาละวันรู้สึกว่ามันจะติดอยู่นะติด top ไหนไม่รู้อะ top 1เลยเหรอ จริงดิ โอเคเลยเรามีชาละวันอยู่ในอดีรองแล้วก็ดีนี้แล้วนะแล้วก็นาโอมิก็มีอยู่ในดีรองไว้อาชาอยู่ในดีนี้ไว้นาเดียอยู่ในดีไก่ดักไอออนอยู่ในอดีรองจีฮอลและไฮมีโมฮุนไอริน โอเคประมาณนี้นะฮะ top 1เลยวะ มันใช่โอ้สายบอลทองใช่ไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆสายบอลทอง เดี๋ยวนะ มันใส่อะไรนะบอลทอง เชิญเหรอเชิญปาร์ตี้อามอเหรอวะ เอาวันนี้ไปบอลทอง บอลทองอยู่ไหนวะ <coughs> โอ้เดี๋ยวนะ บอลทอง วันทอง แล้วก็ตัวเจิมปาร์ตี้อามอใช่ไหม เดี๋ยวขอไปดูอีกรอบใส่อะไรนะ อ๋อมีราชาถูกแล้ว แล้วก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน นะ เรื่องด้วยออฟด้วยล่ะโอเค แล้วก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยล่ะไอเนี่ย นะ เปิดต้นแผนที่อะไรก็ว่าไป ขอดูนี่หน่อยประกาศมายังวะทุกคน อ่านประกาศนะครับ โอเคราคาลูกอมดาวนะครับ100,000 100,000ลูกอมดาวเนาะบวก8อนะอ8 70,000บวกอ6ครับ 80,000ครับดักเลน70,000ชาละวัน60,000ลิลี่ถูกปลุกนะฮะ อุปกรณ์ซีเครตไดเมนชั่น55,000ตรวจสปาย40,000แกมเมกกักขัง40,000แสงที่เกี่ยวยกช่างมันเซโร่35,000ครับเมอร์คิวรี่25,000ครับจอย15,000นะ แพ็กกัสสุดฮิต แพ็กกัสสุดฮิตก็จะมีอะไรบ้างลูลูเบลควีนอิซาเบลบีฮองยังไวเฟเลนน่าชุบเป็นน้ำกดเอ็นคาเลนบารอนเกสปัสนีเลอบังเจ้าชายหลุยสาระบีเตอร์ออร่าโจอี้ปีศาจโรบี้แรปเปอร์เอลล่าเดสเตล่าครับโคตรเหนื่อยเลย โอ้ตัวบนเราไม่ได้เลยว่ะ ก็มีหมวกสงกรานต์มาเนาะเกมไม่ได้โลครับวงการเขียนแบบกระโดดและมาการจ็อปปี้นะครับ3ตัวนี้3ตัวในนั้น ก็จะมี buff มาให้นะครับ อ๋อ buff ชาละวันเป็นคุมเต่าอ๋อโอเค <coughs> อ๋อเป็นหมวกนินจาเปล่าวะ ชาละวันเป็นหมวกนินจาวะ ต้องท่องจำไว้ โอเคครับก็อยากทุกคนก็อย่าลืมเติมนี่แล้วกันด้วยนะ29 บาท เนี่ยเหลือ49ทีแล้วเดี๋ยวปิดคลิปแล้วไปเติมก่อนนะครับก็ คลิปนี้ก็ทำด้วยอยู่แค่นี้แหละจะไม่สุ่มอะไรเพิ่มเติมแค่เป็นลูกอมดาวนะลูกอมดาวก็จะเหลือ 68,000 ก็เก็บสะสมต่อไปนะครับก็คลิปนี้เอาแค่นี้แล้วกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ